สนับสนุนโดยฮาตาริ Happy New Fan ให้แฟนแทนของขวัญปีใหม่
เป็นนักการตลาดนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องเน้นเรื่องสีสันหวือหวานะครับส่วนอุดมการณ์นั้นก็ไม่ต้องพูดถึงแล้วครับจากเดิมนะครับไม่เอาพลังประชารัฐวันนี้ร่วมพลังประชารัฐ ก็นักการเมืองประเทศไทยนะครับผสมพันธุ์กันได้ทุกขั้ว นะครับอะไรที่พี่น้องประชาชนบอกเป็นไปไม่ได้ นะการเลือกตั้งครั้งหน้า เพื่อการมีอำนาจทำได้ทุกอย่าง สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับเมื่อวานนี้พลังประชารัฐโดยลุงป้อมได้เปิดตัวคุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณ นะครับ4 ปีย้าย3พรรคนะครับ รายงานข่าวนะครับย้ายพรรคบ่อยมาก นะครับอยู่หลายพรรคมาก ตอนหาเสียงสมัยก่อนก็บอกว่าจะไม่เอาจะไม่ร่วมกับลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพูด3 ครั้งชัดๆไม่ร่วมไม่ร่วมไม่ร่วมไม่เอาไม่เอาไม่เอาแต่วันนี้ นะเปลี่ยนคำพูดใหม่มาอยู่กับ พรรคพลังประชารัฐ นะครับ คุณมิ่งขวัญเป็นนักการตลาดนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องเน้นเรื่องสีสันหวือหวานะครับส่วนอุดมการณ์นั้นก็ไม่ต้องพูดถึงแล้วครับจากเดิมนะครับไม่เอาพลังประชารัฐวันนี้ร่วมพลังประชารัฐ ก็นักการเมืองประเทศไทยนะครับผสมพันธุ์กันได้ทุกขั้ว นะครับอะไรที่พี่น้องประชาชนบอกเป็นไปไม่ได้ นะการเลือกตั้งครั้งหน้า เพื่อการมีอำนาจทำได้ทุกอย่าง พี่น้องประชาชนเคยดูนะครับว่าอาชีพนักการเมือง เป็นอาชีพที่ไว้วางใจอะไรไม่ได้นะครับไม่ว่าพรรคการเมืองไหนทุกคนนั้นต้องการอำนาจ นะเมื่อเข้าสู่อำนาจก็มีอำนาจในการบริหารราชการแผ่นดินแต่งตั้งโยกย้ายใช้งบประมาณ นะครับและสุดท้าย นักการเมืองบางคนก็ใช้อำนาจในการหาผลประโยชน์ทุจริตคอร์รัปชัน ถอนทุนเพราะว่าหลายพรรคการเมืองต้องไปซื้อตัวสส ดาวฤกษ์มาอยู่ในสังกัดพรรคเพื่อ จะได้มีโอกาสในการเข้ามามีอำนาจทางการเมืองเพราะฉะนั้นกรณีของคุณมิ่งขวัญนั้น นะครับก็ คำพูดในอดีตกับปัจจุบันนี้ตรงกันข้ามเลย นะครับพี่น้องประชาชนก็ลองตัดสินใจนะครับว่า จะเลือกคุณมิ่งขวัญหรือไม่อย่างไรนะครับหรือว่าสถานการณ์เปลี่ยนหรือว่าพรรคพลังประชารัฐไม่มีคนชื่อลุงตู่ คุณมิ่งขวัญเลยเปลี่ยนใจก็แล้วแต่นะครับ จะเลือกใครก็เอาที่สบายใจเลยนะครับจะเอาพลังประชารัฐหรือจะเอาเพื่อไทยก้าวไกลภูมิใจไทยประชาธิปัตย์เอาให้เต็มที่เลย นะครับตอนนี้เป็นช่วงที่กำลังนำเสนอตัวผู้สมัคร นะแคนดิเดตนายก และก็นโยบายต่างๆว่าพี่น้องประชาชนเห็นด้วยหรือไม่อย่างไร เกี่ยวกับเรื่องกรณีคุณมิ่งขวัญและอื่นๆนะครับ นะฮะก็ติดตามกันต่อไปเห็นว่าดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับ จะมาพูดถึงเรื่องการบ้านการเมืองในวันนี้นะครับ ก็วันนี้ 13 นาฬิกาพรรคพลังประชารัฐ แถลงข่าวเปิดตัวมิ่งขวัญแสงสุวรรณ นะครับ จากฝ่ายค้านก็จะมาอยู่ฝ่ายรัฐบาล นะครับในอดีตคุณมิ่งขวัญก็เคยประกาศว่าจะไม่ร่วมกับพลังประชารัฐ แต่วันนี้สถานการณ์เปลี่ยนไปนะคุณมิ่งขวัญก็มาอยู่กับพลังประชารัฐ นะครับ ในยุคปัจจุบันนี้นะครับ <coughs> อุดมการณ์ทางการเมืองนั้นไม่มีอะไรแน่นอนทุกคนสามารถเปลี่ยนขั้วได้ เพื่อประโยชน์ในการได้รับการเลือกตั้ง ข้อแรก ข้อ2เงินทุนต่างๆในการที่จะได้รับการสนับสนุนในการเลือกตั้ง3โอกาสในการที่ได้มีตำแหน่งทางการเมือง เพราะฉะนั้น ในยุคปัจจุบันนี้พี่น้องประชาชนก็อย่าไปคาดหวังกับอุดมการณ์ทางการเมืองของนักการเมืองประเทศไทยเลยครับ และผมเชื่อนะครับ ผลคะแนนการเลือกตั้งในอนาคตนะครับในการเลือกตั้งใหญ่นั้นทุกพรรคสามารถรวมกันได้ ไม่จำเป็นต้องมีอุดมการณ์อะไรทั้งสิ้นนะ มีแต่ผลประโยชน์ทางการเมืองที่ตกลงกันได้ก็จบแล้วเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องคาดไม่ต้องเดาแล้วครับ ทุกอย่างเกิดขึ้นได้หมดหลังการเลือกตั้งใหญ่เพราะทุกคนอยากเป็นรัฐบาล นะอดอยากปากแห้งกันมานาน นะครับการเป็นรัฐบาลก็สามารถที่จะ มีอำนาจในการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการ นะฮะมีอำนาจในการใช้งบประมาณแผ่นดินอย่างเต็มที่ จนถึงขนาด รองประธานสภาคนหนึ่งนะครับพูดเลยนะครับว่าต้องเลือกพรรคตัวเอง แล้วก็จะเจริญเหมือนนครพนม แล้วก็ด่าสสพรรคฝ่ายค้าน หรือคู่แข่งทางการเมืองเช่นอย่างพรรคเพื่อไทยว่าไอ้พวกนี้คือพวกโง่นะครับ นะก็แสดงถึงการจัดสรรงบประมาณที่ไม่เป็นธรรม ถ้าใครเลือกพรรคตัวเองแล้วจังหวัดของท่านสสของท่านก็จะได้รับงบประมาณเหมือนกับรองประธานสภาคนหนึ่งเคยกล่าวไว้ว่าไอ้พวกนี้มันโง่ นะครับ นะถ้าเลือกสสพรรคผมแล้วผมก็จะดูแลอย่างเต็มที่ นะต้องเจริญเหมือนนครพนมอย่างที่เขาว่านะครับ นะเพราะฉะนั้น ประเทศไทยคนไทยคงหวังอะไรไม่ได้ก็เลือกพรรคที่โกงน้อยที่สุด ชั่วน้อยที่สุดก็พอแล้วครับพรรคไหนก็ได้ครับ นะแล้วก็เลือกสสที่มีอุดมการณ์ทางการเมืองเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็อย่าไปเลือกเลยครับ นะเห็นว่าดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ